อยากรู้ว่าจะได้สิทธิ์เราชนะหรือเปล่า มาดูวิธีเช็คทีละขั้นตอนกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเช็คสิทธิ์เราชนะกันค่ะ ถึงคิวของท่านที่ลงทะเบียนทาง www.raochana.com เมื่อเตรียมบัตรประชาชนของท่านแล้ว มาเช็คสิทธิ์ทีละขั้นตอนกันค่ะ ขั้นตอนแรก เข้ามาที่ Google แล้วพิมพ์ www.raochana.com แล้วกดค้นหาด้วย Google ขั้นตอนที่ 2 จะเข้ามายังหน้าของเราชนะ คลิกปุ่มตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ ขั้นตอนที่ 3 จะเข้ามายังหน้าตรวจสอบสถานะ ซึ่งข้อมูลในหน้านี้จะอ้างอิงจากบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ ในช่องแรก ให้ใส่หมายเลขบัตรประชาชน วิธีการพิมพ์ ให้พิมพ์ตัวเลข 13 หลักต่อกัน โดยที่ไม่ต้องเว้นวรรคหรือใส่ขีด ระบบจะใส่ให้อัตโนมัติค่ะ ช่องที่ 2 ให้ใส่ชื่อภาษาไทย วิธีการพิมพ์ ให้ใส่ชื่อภาษาไทย จะมีชื่อกลางหรือไม่มีชื่อกลางก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ในช่องที่ 3 ให้ใส่นามสกุลภาษาไทย ช่องที่ 4 ให้เลือกรูปแบบวันเดือนปีเกิด ตามข้อมูลของท่านในบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ วิธีการ ในช่องแรก ถ้าเรามีวันเดือนปีเกิด ให้ติ๊กช่องแรก มีเฉพาะเดือนและปีเกิด ติ๊กเลือกช่องที่ 2 และถ้ามีเฉพาะปีเกิด ให้ติ๊กช่องที่ 3 ค่ะ พอท่านเลือกแล้ว ด้านล่างจะเป็นรูปแบบตามที่ท่านเลือก ลำดับการใส่วันเดือนปีเกิด จะให้เลือกปีก่อน ตามด้วยเดือนและวันเกิด เมื่อตรวจสอบข้อมูลว่าถูกต้องแล้ว กดปุ่มตรวจสอบสถานะค่ะ จะเข้ามายังหน้ารายละเอียดการรับสิทธิ ซึ่งจะมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ มีหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่าน และถ้าท่านได้รับสิทธิ์ ด้านล่างหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน จะแจ้งว่าท่านได้รับสิทธิเราชนะ พร้อมแจ้งรายละเอียดต่างๆ ว่าจะรับเงินยังไง ใช้ได้เมื่อไหร่ จ่ายเงินกี่ครั้ง ครั้งละเท่าไหร่ หน้านี้จะมีรายละเอียดที่ต้องรู้เกี่ยวกับการใช้จ่ายตลอดทั้งโครงการค่ะ ส่วนท่านที่ไม่ได้รับสิทธิ์ ก็จะมีรายละเอียดแจ้งไว้เช่นเดียวกันค่ะ ว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์เนื่องจากอะไร ท่านสามารถกดปุ่มขอทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 8 มีนาคมค่ะ และสามารถตรวจสอบผลการทบทวนสิทธิ์ได้ทาง www.raochana.com ค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อ้อยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ